อร่อยไหมอร่อยมากเลยทุกเมนูเราก็จะใส่นมไปด้วยนะ พวกขนมพวกอะไรเงี้ย จะได้นัวๆอร่อยอร่อยนะพี่ๆนะ ตาแป๋ว อันเนี้ยรสชาติเดียวกับเค้กกล้วยหอมเลยแต่ว่ามันจะหวานธรรมชาติค่ะหวานน้อยคนที่ชอบกินหวานน้อยอย่างเปาเนี่ยชอบมาก ป้ากินน้ำพริกแม่คุณทุกวันเลยเหรอคะ น้ำพริกแม่คุณอร่อยไหม น้ำพริกแม่คุณอร่อยไหมคะ สะบัดไปอ่ะไม่มีติดมือ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ให้ใจส้มกันนะคะเราจะได้เป็นเพื่อนกันนะคะ ถ้ากดใจส้มเราก็จะได้เป็นเพื่อนแบบ พรีเมียม <laughs> ไม่แบบพรีเมียมคืออะไร ขอบคุณค่ะ แสนดีกินขนมที่ทำเองอุ๊ย ขอบคุณค่ะ มันเยอะแล้วใช่ไหมโอ้ยไม่ทิ้งค่ะ no no ถ้าทิ้งอ่ะให้แม่กินดีกว่า อ่ะป้อนแม่หน่อย มัมมัม แสนดีแม่มัมมัมละ <laughs> เรียกแม่ เรียกแม่คุณเหมือนกัน คนที่สองยังไม่มี plan เลย แสนดีแฮะอ่ะมัมมัมมัม โอ้โหโหต่ำอุ้ยขอบคุณค่ะพี่กระต่าย แม่ตายสวัสดีจ้า ผมเพิ่งดูเรื่องพุ่มพวงเสร็จเมื่อกี้ ดูที่ Netflix ใช่ไหม แสนดีโอ้โห ลูกกระเดือกเลยนะเนี่ย โดนลูกคอเลย ลูกคอยังอยู่ โดนลูกกระเดือก เสื้อเปื้อนไปหมดแล้ว กินค่ะ แบ่งกันแบ่งกัน แสนดีเรียกใครได้บ้างของตอนนี้เหรอก็ได้หลายคนแล้วนะ ได้ปู แล้วแต่อารมณ์เขาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เกลือเปื่อนอันนี้กินได้ไหม อร่อยหวาน แสนดีน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะขอบคุณใจส้มค่ะอุ้ย ใช่ <laughs> ดูทำหน้าดูทำหน้า พี่ให้ใจส้มค่ะ <laughs> นี่ใครแม่ใช่ไหม แม่ ใครชื่อแสนดียกมือขึ้น หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน โอเคมันติดมือติดมือ หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน โอ้ หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน น้ำพริกยังอยู่ไหมยังอยู่นะ น้ำพริกอ่ะ หนูยังไม่ได้กลับสุพรรณค่ะแต่ว่าตอนนี้แม่คุณตำเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่คุณตำแล้วพี่ๆสามารถเข้าไปในช่องทางธรรมชาติได้นะคะแอดบังออน1นะจ๊ะ ช่องทางธรรมชาติ แอด BANGON 1ค่ะต้องมีแอดด้วยนะ แสนดีคุณแม่ว่านะ คุณแม่ต้องใส่ผ้ากันเปื้อนด้วยแหละ เพราะว่าแสนดีเอามาป้ายอ่ะ ให้แม่ใส่ด้วยได้ไหมคะ เพราะว่าแสนดีอ่ะ ป้ายคุณแม่คุณแม่ก็ต้องใส่ผ้ากันเปื้อนด้วยได้ไหม เราจะได้ เนี่ยเห็นไหมก็จะได้ไม่เปื้อนโอเคไหม เพราะแสนดีป้ายคุณแม่ <laughs> คนที่เปื้อนสุดน่าจะเป็นแม่ โอเคไหม ตะลึงเลยตะลึงเลย ขอบคุณค่ะ มีเรื่อง แสนดีกับคุณแม่คุณพ่อขอส่งกำลังใจให้กับพี่ๆทุกจังหวัดเลยนะคะช่วงนี้เดี๋ยววันที่29แม่จะไป เขาเรียกว่าอะไร29นี้ที่แกรมมี่เขาจะมีรวมระดมทุนกันนะคะให้กับภาคใต้พี่ๆเจอกันได้นะวันที่29นะคะ เนาะใช่ไหม อะไรหรอขอบคุณค่ะ จะเอาอะไร เนี่ยเหรอ เอาไหมเอาน้ำ น้อง1 ขวบค่ะ กินเองค่ะลูก แสนดีสวัสดีพี่ๆขนมกล้วยน้ำว้าใครอยากได้สูตรนะ เดี๋ยวไว้แม่ทำอีกเดี๋ยว จะลงคลิปให้ดูนะว่าทำอะไรบ้างใส่ยังไงบ้างนะคะขอบคุณค่ะ เนาะแสนดีชอบมากเลยเนาะขนมอะ แสนดีทำเองเนี่ยนะแสนดีเอามือขยำ <laughs> ขอบคุณค่ะไม่ต้องใส่น้ำหรอกอันเนี้ย แสนดีเอามือละเลงใช่อย่างเงี้ยแหละ ดูดดูดดูด โอ้สวัสดีพี่ๆค่ะ 1,700 คนสวัสดีนะคะแสนดีทำเองใช่แล้วโอ้สวัสดีค่ะ แสนดีทำเองค่ะ วันนี้แสนดีไปแฟชั่นไอแลนด์เจอกับ หลายๆคนเลยทักทายแสนดีน่ารักมาก ทำอะของแสนดีใช่ไหม แต่ว่ายืมนะ เพราะว่าเสื้อแม่เปื้อน อะไรอ่ะ ฮะ อ้าวแสนดีขนมจะหมดแล้วนะ ใกล้หมดแล้วนะ เลี้ยงง่ายไหมเลี้ยงง่ายนะแสนดีอะ แต่ช่วงนี้ก็หลากหลายอารมณ์หน่อยเพราะว่า ช่วง1 ขวบคุณหมอบอกว่าจะ อารมณ์เขาเรียกอารมณ์แปรปรวนเริ่มมาแล้วล่าสุดไปฉีดวัคซีนก็จำคุณหมอได้ ตอนแรกก็แบบ นั่งนึกอยู่ตอนที่แบบเข้าห้องใหม่ๆพอนึกออกเราร้องไห้เลยอยู่ในช่วงที่แบบกลัวกลัวง่ายนะคะ เหมือนพ่อมากเลยใช่ไหมล่ะเหมือนแม่ตรงไหน มีตรงไหนที่เหมือนแม่บ้างไหม มีไหมคะ แสนดีว่าแสนดีเหมือนพ่อไหม แสนดีเหมือนพ่อไหมคะลูก แก้มเหมือนแม่ แก้มซาลาเปาเหรอ พ่อชัดๆเป็นผู้หญิงเหมือนกัน <laughs> มีตรงเดียวเลยเหรอ มีตรงเดียวเลยนะ คนต่อไปก็ยังเลยแต่ก็มีคนเชียร์เยอะนะแต่ว่าหนูยังแบบ ยังเหนื่อยอยู่ไม่ใช่เหนื่อยคือแบบ คือตอนที่ ท้องแสนดีอ่ะมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่แบบมีความรู้สึกว่า เรื่องหนักหน่วงแบบจิตใจอะไรเงี้ยเอ้าเฮ้ย ได้ไงอ่ะ เอาอะไรเหรอ เอาอะไรเอาอะไร ไหน เอาอะไร เนี่ยเหรออันเนี้ยเหรอ จะเอามาทำไมอ่ะ นี่นะ เอามาทำอะไรคะ เอามาทำอะไร แต่นี่จะเอามาทำอะไร โอ้ยแม่คุณ แม่คุณอยู่ในนี้ แม่คุณ แม่คุณ เรียกอุ๊ เรียกคุณก่อนคุณ พ่อคุณ แม่คุณ มีเถอะ <laughs> แสนดีอยากมีน้องไหมคะ อยากมีน้องไหม ฮะ แต่ดีพูดเรื่องอื่น แม่คุณจ๋า ปู่ไปไหนปู่อยู่บ้านค่ะ อะไรเอาอะไร
ไม่
ฮะ มี เห็นดีบอกว่ามีอ่ะ แสบบ่ แสบบ่ อาแสบบ่แสบบ่ ลูกชายอีกคน โอ้ น่ารักไหม น่ารักไหม มีชื่อแสนดีด้วยนะนี่เห็นไหม มีชื่อแสนดีด้วยเห็นไหม แสนดี อ่ะกิน อุ้ยเทไม่ได้นะคว่ำเลย พอยัง เอาอันไหน ไหนเราบอกมาพูดออกมา หมดแล้ว อ่ะแสนดี เช็ดโต๊ะด้วย เช็ดอ่ะ แสนดีเช็ดโต๊ะเช็ดมือด้วยนะ
แต่นี้กินได้ไงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เต็มพื้นไปหมดเลย
แสนดีวาน อ่ะค่ะเช็ดเช็ดเช็ด เช็ดปากด้วยนะ อ๋อเช็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่ปากพ่อปากแสนดี ไม่ใช่ปากพ่อ
เช็ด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 ปากเช็ดปาก
เช็ดปากเช็ดปาก
ปากอยู่ไหน อ่ะเช็ดปากหน่อยค่ะ มือด้วยนะ เช็ดปากอย่าเช็ดปากพ่อ
เช็ดปาก
เช็ดปากเช็ดปาก
เช็ดปากแสนดีเช็ดปากแสนดี
อ่ะเช็ดปากหน่อยค่ะ อ๋อมันมีอะไรติดอยู่ เนี่ย เออาก็เอามาป้ายเสื้อเขา บุย บุย แสนดี แสนดีเอา เนี่ยอันนี้เช็ดด้วย นี่เปื้อน แสนดีขา แสนดีขา ขอบคุณค่ะน้องน่ารักขอบคุณค่ะ แสนดีขา แสนดีขา แสนดีจ๋า กำลังเช็ดอยู่กำลังมีสมาธิอยู่ โอ้มันเปื้อนงั้นเปลี่ยนอันใหม่ได้ไหม มันเปื้อนใช่ไหมอันเนี้ยเช็ดไปก่อน ถ้ามันเปื้อนแล้วเราค่อยเปลี่ยนอันใหม่นะโอเคนะ โอเคนะนี้ใช่ไหม สวัสดีค่ะ เช็ดใหม่เช็ดใหม่ เช็ดปากนะ โห ขึ้นไปบนหัวเลยอะ เอาอะไรอะจะเอาอะไรอะ โอเค นี่นะแม่มีอะไรมาให้ด้วย โอ้ นี่แสนดี มีหนังสือซื้อมาใหม่ โอ้ยนั่น อันนี้ตัวอะไร แพนด้า แพนด้า ว้าว ลิง จิ๊ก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  ว้าว ยีราฟ นี่ตัวอะไร ช้าง โอ้โห แพนด้า แพนด้ามี baby ด้วย ชอบไหม baby แพนด้า โอ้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 พัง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 แล้วว้าย ขาด ขาดไป ขาดแล้วอ่ะ แสนดีค่ะ มันขาดแล้ว baby แพนด้าโอเคโอเคไม่เอาพอแล้ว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  โอเค เต่า ใช่แต่ว่าอันนี้ดูเฉยๆดู อันนี้อะไร ปลา ขอบคุณค่ะ ปลา ใช่ดูเฉยๆนะมันขาดง่าย เฮ้ย Baby shark ตุ๊ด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  baby shark ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด baby shark ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด baby shark มีเสือไหมหน้าไหนดูซิมีเสือนี่ไง เสือร้องยังไง อ๋อเสือร้องได้ยินไหมเสือร้อง อ๋อ อุ้ยทำน่ากลัวกว่าแม่อีกอะ เสือร้อง อุ้ยพ่อกลัวไหม
บัว
กลัวนะพ่อกลัวเสือนะ นี่มันพังเลยแพนด้าพังแล้ว น่ารักไหมอ่ะจุ๊บจุ๊บนะ คิส โอเค ลิง น่ารักไหม โอเค แล้วแสนดีชอบเสือเหรอ เสือ ช้าง ลูกช้างน่ารัก อ๋อเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่ตัวอะไรคะลูก นก โอเค เบาๆนะ เต่า เต่าใช่ไหม อ๋อเช็ดเต่าเหรออ่ะเช็ดเต่า เต่าเปียกเช็ดเต่าหน่อยโอเคเช็ดเช็ดเช็ดโอ้โห โอเค Animals Pop up มันเป็นหนังสือ Pop up ดีมากเลย ขวบหนึ่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะอาจจะยังไม่ได้ตอบ เห็นไหมสวยนี่มันคือลิงเจ๊ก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  นี่มันเป็นหนังสือ Pop up นี่ทุกคน มันจะโผล่เข้ามาได้เห็นไหม อันนี้ซื้อมาจากน่าจะอจ วันชุดที่ ว้าวนี่เห็นไหมพี่ๆเห็นลิงไหมลิงลิงลิง ว้าวอย่างนี้ ลิงร้องไงเจ๊กเจ๊กเจ๊กอ๋อลิงร้อง ลิงร้องเหมือนเสือเลย เอาไหม อ่ะเมื่อกี้มันขาดอ่ะลูก แต่อันนี้แสนดีต้องดูอย่างเดียวนะ อันนี้ตัวอะไร นก นกใช่ไหม โอ้ว้าว flower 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 มี s ไหม ที่รัก flower ต้องมี s ไหม flower ถ้า
ก็บอกเยอะกว่าเลย
flowers นะ in the garden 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 ว้าวอ่ะกิน เคี้ยวด้วย แสนกินผัก นี่มันเป็นอย่างนี้มันเป็น pop up น่ารักขอบคุณค่ะ น้องแสนดีเคี้ยวผักเหรออ่ะแสนดีกินผักค่ะเอา one two three อ้ำ เคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วยนะ โอ้นี่มีปลาด้วยเห็นไหมปลา ว้าว นก โอ้ ว้า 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 <laughs> นกนก อันไหนนกชี้สิ นี่ใช่ไหมนก ใช่โอ้จับเบาๆลูกจับเบาๆจับเบาๆนะ มันขาด กระต่ายเห็นกระต่ายไหม นี่ไง กระต่ายโอ้อันนี้อะไรอ่ะ บ้าน ใครทำผมให้ป้าทำผมให้ค่ะ ป้าพานพี่เลี้ยง <laughs> ป้ามือเบา ป้ามัดผมตอนหลับนะ
มีพลังอีกแล้ว
มีพลังเหรอ มีพลังเหรอลูก อันนี้มีพลัง เช็ดแล้วใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเอาอันนี้มาให้ นี่ไงแสนดีเอานี่ไหม ไหนนะ นี่ เอาไหม อันเนี้ย Don't tickle, don't tickle the rhino. ทำไง มอนชิชิของแม่ <laughs> มอนชิชิ เหมือนมอนชิชิอ่ะ น่าเหมือนพ่อ เอ้าทำไงอ่ะ ฮะ อยากเล่นไหม ฮะ แสนดีอยากเล่นหนังสือไหม อยากเล่นหนังสือไหม หรือไม่เล่นแล้ว แสนดีอยากเล่นไหม อยากเหรอแต่แสนดีโยนไม่ได้นะเข้าใจไหม เล่นใช่ไหมโอเค เล่นแสนดีห้ามโยนอีกนะโยนไปก็ มันพังนะลูก มันก็จะเล่นไม่ได้เลยนะ ชิโก้ ชิโก้ชิโก้ชิโก้ เอาอีกเอาอีกเอาอีก ขอบคุณค่ะ เฮ้ย กลัว ตกใจเลย ตกใจไหม ตกใจไหม กลัว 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 No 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 no.
วิ ทำไมอ่ะ ทำไมเหรอ ทำไมเหรอ ทำไมนะ ไม่จะ ฮะ แล้วแสนดีจักรจีเองแสนดีกลัวเองเหรอ1 ขวบแล้วใช่แล้ว คุณพ่อไปไหนคุณพ่อนั่งอยู่นู่นค่ะคุณพ่ออ่านหนังสืออยู่ นี่มันต้นเบาบับนี่นะ กำลังเสริม กาเซล กาเซลนี่ตัวอะไรทีละกาเซล
ก็
มันชื่อมันเลยไหมหรือว่าเป็นแบบ
เออไอ้คือ
กวางอะไรอย่างเงี้ยไหม
มันคือ
กาเซล
ที่เราเห็นที่ซาฟารีเวิลด์อะที่เป็นกวางแล้วมีเขาอะกาเซลอะแหละแต่ไม่รู้ว่า
ชื่อมันเลยกาเซลเงี้ยเหรอ
ไม่รู้ภาษาไทยมันมีไหม
อ่ะ
ลอกกระสู้อะไรอย่างงี้ไม่รู้กระสู้เป็น
ขอบคุณค่ะ นี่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  place here place แปลว่าอะไร place
กด เลย
place here place here อ้าว เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ หมดแล้ว Place here place here dance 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 หมดแล้ว โอ้มีคนตอบให้เหรอขอบคุณค่ะ อะไรอ่ะเต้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  place place เย่ อ้าว เฮ้ อืมใช่อ๋อพี่ๆเต้นด้วยกันสิ <laughs> พี่ๆเต้นด้วยกันสิคะ ใช่ไหม พี่ๆเต้นนะเดี๋ยวแสนดีเปิดให้โอเค โอเคนะ one two three อ่ะเปิดให้พี่ๆเต้นค่ะ <laughs> พี่ๆเต้นนะ เต้นกับแสนดีนะ โอเคเต้นอย่างนี้เลยนะ โอเค อ่ะ one two three place here place place ไปอ้าวพี่ๆเต้น เย้ พี่ว่าสนุกกว่าลูกเลย อันนี้อะไร นก นี่อะไร กาเซล ลิงอ๋อเต้นอีกเหรอเต้นอีกเหรอ พี่เต้นหรือยังคะ พี่เต้นหรือยัง แสนดี แสนดีว่าพี่เต้นหรือยังนะ เต้นหรือยังนะ ฮะโอเคเหนื่อยแล้วเหรอ แสนดีเป็นดีเจ ให้พี่ๆเต้นเพลงสัตว์ เพลงสัตว์ต่างๆ <coughs> หนังสืออันเนี้ยแพงมากเลยแต่ว่ามันน่ารักก็เลยซื้อมาแต่ว่าราคาแบบแรงมาก แต่ว่าเสียงมันใช้ได้เลยนะเสียงดังอยู่ แล้วก็มันไม่บาดมือด้วย อันนี้มันของเด็กโดยเฉพาะไปซื้อที่ ร้านแบบขายของเด็ก แต่เดเดเดเต แต่เดเดเดเตอ้าว กินอะไรอ่ะ แสนดีร้องเพลงได้ไหม แบตจะหมดแล้ว <laughs> ขอบคุณหัวใจนะคะขอบคุณหัวใจนะคะ เว้ย โอ้ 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 โอเค โอเคแสนดีจับอีก อือฮึ เฮ้ยเห็น <laughs> แสนดีเห็น แม่โดนปิดกั้นน่าเลยดิ โดนปิดกั้นอีกแล้ว อุ้ย ลิงมันร้องอย่างงี้เหรอ ลิงมันร้องอย่างงี้เลยเหรอลิงบาบูใช่ไหม Don't tickle the baboon.
แม่โดนบล็อก แม่โดนบล็อกทุกคน
ทำไม
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ เออ อ้าว ไปไหมออกไหม ออกจากตรงนี้ไหม โอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ยดู <laughs> โอ้ยเช็คโอ้ยอะไรเนี่ยไม่เอา แซนดี้
อันนี้เช็คอะไร
แซนดี้ <laughs> ทำอะไร แน่แอะแน่ อู้ no no <laughs> เริ่มง่วงแล้วหน้าง่วงแล้ว <laughs> แซนดี้เช็ค เฮ้ย แควกแควกแควก ต่อหน้าประชาชน ต่อหน้าประชาชี โอเค ง่วงแล้วใช่ไหม ไม่ต้องตรวจหรอกไม่ต้องเช็คหรอก โอ้ โอเคมา one two three ยืนค่ะ one two three เอ้าตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อ ตื้อดื้อดื้อดื้อ ง่วงแล้วแสนดีง่วงมันใกล้เวลานอนแล้วค่ะใช่ไหม ง่วงใช่ไหม ง่วงทำไงอ้าว ไปแล้วไปแล้วนะพี่ๆแบตหมดแล้วบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย แบตแซนดี้หมดแล้ว